โอ้ จะแม่นบ่ยากเด้อหม้องขาย บ่พอขายค่ะ อยู่จังหวัดอุดรนี้ตลาดหลายหลายตลาดนัดก็หลาย แม่เหลือใจอยู่แม่ได้ไปตลาดเดียวค่ะ แม่อยากไปหลายๆตลาดอยู่ เพราะว่ามันขายดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่มาริวัลย์ค่ะ หานสุวรรณค่ะ อยู่บ้านดงเค็ง ตำบลวัดจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรค่ะ
ก่อนที่แม่สิมาปลูกไผ่ แม่เฮ็ดหยังมาก่อนครับ
ตั้งแต่กี้แม่เฮ็ดนาค่ะ หม้องนี้สถานที่ที่ปลูกไผ่นี่แม่เฮ็ดนาค่ะ แต่ว่ามันแล้ง มันบ่ได้เฮ็ดนาทุกปีค่ะ มันเสียเวลา แม่ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปลูกไผ่หวานค่ะ ปลูกไผ่หวานมาได้ยี่สิบปีแล้วค่ะ
สายพันธุ์ไผ่ที่แม่ปลูกนี่คือสายพันธุ์อิหยังครับ
ไผ่หวานต้านภัยแล้งค่ะ ไผ่หวานตัวนี้มันสิขึ้นมาก่อนหมู่เลยค่ะ ในหลวงเพิ่นแจกมาก่อนหมู่เลยค่ะ ต้านภัยแล้งก็คือแล้งก็บ่ตายค่ะ วังแล้งวังสองเดือนสามเดือนก็บ่ตายค่ะ
พื้นที่ที่แม่ใช้ปลูกนี่หลายปานใดครับ
ตอนนี้แม่ปลูกทั้งหมดนี่มันอยู่นี่มันสี่ไร่จ้ะ อยู่สาขาสองอีกสามไร่ค่ะ มันเลยเป็นเจ็ดไร่
แม่ช่วยบอกวิธีการปลูกจักหน่อยแหน่ครับ
ค่ะ เริ่มจากการเตรียมแปลงเนาะ แต่กี้มันเป็นไร่นาเนาะค่ะ เราก็ดันคูนาออกเบิดเลยค่ะ แล้วก็ไถ ไถแล้วก็ยกร่องค่ะ ยกคูขึ้น แต่ว่าเราสิปลูกในร่องเด้อค่ะ ปลูกในร่องมันสิบ่ขึ้นโพนไวค่ะ ตามที่แม่ปลูกนี่แม่ปลูกสองคูณสองเมตรห้าสิบเนาะ แม่แม่ขายหน่อ คือว่าแม่บ่ได้จ่งไว้หลายลำ กอหนึ่งแม่ก็สิจ่งไว้สี่ห้าลำค่ะ ปลูก ปลูกแบบให้มันสวยงาม แบบย่างสบาย บ่ บ่ได้เกะกะ เวลามันกอใหญ่ออกมาเราก็ปลูกสามคูณสามค่ะ พอดีค่ะ
แล้วปุ๋ยล่ะครับแม่ แม่ใส่ปุ๋ยอิหยัง
แม่สิเน้นปุ๋ยคอกค่ะ ขี้งัว ขี้ควาย ขี้หมู ขี้ไก่ ใส่ได้หมดค่ะ
แล้วการบำรุงรักษาล่ะครับแม่
บำรุงรักษาเราก็สิมีแต่งกิ่งคือจั่งเห็นนี่ล่ะค่ะ ก็สิถ้าเราอยากได้หน่อเราก็แต่งกิ่งน้อยออกเบิดจั่งซี้ล่ะค่ะ ให้หน่อมันได้ขึ้นค่ะ ถ้าเราบ่แต่งกิ่งหน่อมันสิบ่ออกค่ะ
ไผ่เขามีอายุบ่ครับแม่ แล้วเราต้องปลูกใหม่อีกตอนใดครับ
ปลูกเที่ยเดียวแล้วเลยเดะค่ะ บ่คือปลูกอ้อยปลูกมันเดะค่ะ ปลูกอ้อยปลูกมันคือลงทุนไปเรื่อยค่ะ ขายออกก็ต้องได้มาเป็นก้อนอยู่ก็จริง แต่ก็มาลงทุนใหม่คือเก่าค่ะ
แล้วการให้น้ำแม่ให้แบบใดครับ
ให้น้ำนี่ถ้ามันเป็นพื้นที่ที่ slope ลงไปน่ะค่ะ ก็สิปล่อยนำร่องเลยค่ะ ถ้ามันเป็นพื้นที่ที่เสมอเราก็ใส่สปริงเกอร์ค่ะ
ปลูกไปแล้วจักปีเราสิได้เก็บผลผลิตครับ
อ๋อ ประมาณสองปีค่ะ แต่ถ้ามันงามน้ำพอปุ๋ยพอ บ่ บ่ฮอดสองปีค่ะ คือทยอยเก็บได้เลยค่ะ แม่นค่ะ หน่อใดขึ้นมางามใหญ่เราก็จ่งไว้ค่ะ หน่อน้อยเราก็เอาออกไปขายค่ะ คือว่าหน่อไม้อันนี้หน่อน้อยมันก็ขายได้ค่ะ
ช่องทางการตลาดล่ะครับแม่ ปลูกหลายหลายสิเอาไปขายไส
โอ้ จั่งแม่นบ่ยากเด้อหม้องขาย บ่พอขายค่ะ อยู่จังหวัดอุดรนี้ตลาดหลายหลายตลาดนัดก็หลาย แม่เหลือใจอยู่แม่ได้ไปตลาดเดียวค่ะ แม่อยากไปหลายหลายตลาดอยู่ เพราะว่ามันขายดีค่ะ
เอ้า แม่ว่าขายดี แม่เฮ็ดไปขายแบบใดครับ
อ๋อ หน่อน้อยนี่แม่ก็สิขายต้มไปสุกแล้วนี่โลสี่สิบบาทค่ะ แต่ว่าหน่อใหญ่นี่หกสิบบาทค่ะ ต้มแล้วเรียบร้อย พร้อมกินเลยค่ะ กินดิบก็ได้ค่ะ กินดิบนี่คือเอาไปตำกับไปยำค่ะ ไปตำคือบักหุ่งเด้อค่ะ แซ่บค่ะ อ่า เคยซื้อจากร้านอาหารเพิ่นมากินแล้วค่ะ เพราะว่าไปส่งร้านอาหารเพิ่น เพิ่นมี มีเมนูตำหน่อไม้ ก็เลยซื้อมาลองเบิ่ง แซ่บอีหลีค่ะ ลองตำเบิ่งเด้อค่ะ แล้วก็เอาไปยำ ยำคือยอดบักพร้าวเด้อค่ะ ใส่เครื่องคือกันกับยอดบักพร้าวเบิด แต่ว่าเราต้องซอยๆเข้าตู้เย็นมันเย็นก่อนค่ะ มันสิได้กรอบค่ะ
คำถามนี้อย่าหาว่าผมล่วงเกิน ให้เป็นกำลังใจกับเกษตรกร แม่มีรายได้จากการขายไผ่บงหวานต้านภัยแล้งเท่าใดครับ
รายได้ดีอยู่ค่ะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ก็ตกไปประมาณพันกว่าบาทอยู่ค่ะ แต่ว่าเราบ่ได้สับหมดเลยค่ะ สี่ สี่ สี่ไร่นี่บ่ได้สับเบิดค่ะ
นอกจากขายหน่อไม้แล้ว แม่มีหยังขายอีกบ่ครับในสวนนี่
นอกจากขายหน่อไม้แล้วแม่ก็ขายต้นพันธุ์ค่ะ ต้นพันธุ์ถ้ามาซื้อหน้าสวนก็ต้นละสี่สิบบาทจ้า แต่ถ้าให้แม่ไปส่งก็ต้นละห้าสิบบาทจ้า
แม่ครับ หากคลิปนี้ขาดตกบกพร่องจั่งใด เกษตรกรผู้เพิ่นสนใจอยากเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำ แม่ยินดีบ่ครับ
เข้ามาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับเด้อค่ะ ผู้ใดสิเข้ามาค่ะ อ่า คันถ้ามาแต่ทางไกลเนาะ มาซื้อพันธุ์มาซื้อหยังค่ะ ค่ำค่ะ เมื่อยค่ะ กลับบ่ได้ สวนเราก็มีหม้องพักให้ค่ะ เลี้ยงข้าวฟรี มีหม้องพักฟรี ชมวิวในสวนไผ่ยามมื้อคืนก็ได้เด้อค่ะ แมงหิ่งห้อยเต็มเลยเด้อค่ะ
สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณแม่หลายหลายครับ สวัสดีครับ